ดีครับบ่าวต๋อยจะพา
ขาตั้งกล้องสวยแบบนี้นะ
ไม่ได้เอาให้
ลงจากเขาแล้วนะครับลงจากเขาแล้ว
ตั้งกล้อง
เจดาสกินเอาให้ นะครับพี่พิมลี่พิมลี่แต่ไปครับพี่พิมลี่
ลงจากเขาแล้ว
มาด้วยกันนะครับอ้าวอ้าวอ้าวจะได้พี่บอกไปว่า
<laughs> เออพี่รอมเข้าป่าแล้วพี่รอมเข้าป่าแล้วมากับแม่ผู้ใหญ่ กับอ่า
เอ๊ะไลฟ์สดก็ทำยังไงพี่ลืมไปแล้วเนี่ย
พี่ดอน
อ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วลืม
อืม
เห็นไหมแป๊บเดียวลืมไปแล้ว
อ่ะแล้วอ่ะแล้ว ขอบคุณครับพี่พิมลี่
อืม
เอ๊พี่พิมลี่
อืม
ไม่ต้องให้ครูฮาดามานะพี่พิมลี่ไม่ต้องให้ครูฮาดามานะครับพี่พิมลี่
เดินให้ตรงทางแล้ว
มีแข่งกับเฮียอยู่ครับพี่พิมลี่ไม่ต้องให้ครูฮาดามานะ นี่
มีแผนจะพาเฮียไปนั่นน่ะ
เยอะนี่พี่บอดด้วย ต้องพี่บอดใจด้วยนะ
อืม
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
จะไล่ได้ไหมนี่ ลงจากเขาแล้วนะพ่อแม่น้องลงจากเขานะนี่ มีแต่ป่าทึบเลย
เป็นไงอะพี่รอมธรรมชาติอยู่บ่
ก็ธรรมชาติดี
เออ
เป็นจะอยู่อยู่บ่
เฮ้ยต้นอะไรนะมีหนามเนี่ย
ลุงวีนะครับเอาดัน
ฮะ
เนี่ยมันมีหนามหรืออะไรเนี่ย
ดัน
ต้นติ้วหกติ้ว
ฮะ
ต้นไม้ติ้ว
อ๋อติ้วหรืองิ้ว
ต้น
ติ้วติ้ว
เตี้ยว
ติ้ว
ไม้ติ้ว
อ้าวมันคนละอย่างกับงิ้วเหรอ
แต่
คนละอย่าง
ทีนี้จะไม่ นี่แม้ไม้ติ้วตัวนี้ไม้แหลม
บอก
สวัสดีครับพี่พิมลี่
นี่กกติ้วจะเป็นอย่างนี้นี่
อันนี้บอกกกติว
นี่หนามนี่
อืม
ปีนไหมพี่บอตอน
อืม
ปีนไหม
โอ้ ยไม่ไหวไม่ไหว
ขึ้นขึ้นกระทะทองแดง
อืมอืม
สวัสดีครับพี่พิมลี่สวัสดี
ซีเฟอร์ครับผมมามาคุณซีเฟอร์ คุณสีฟ้าโอ้ยนอตาลาย ภาษาอังกฤษมันอ่อนมากนะคุณสีฟ้าเอ้ย
นี่คิดว่าจะใช่นะ
มาคุย
เออ
ไม่ได้ซาเล้งสิ
เอาไม่เลยเลยนะแต่ไม่ได้
ถ้าเขาไม่ได้ขี่ซาเล้งมาหรอ
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ญาติตามมาเลย
เอายัดสามมาเลย
อัดสามมาเลย
เมื่อวานนี้กับพี่สามคนบอก
อืม
เออสามคน
สามเมื่อวานนี่ก็ได้
เมื่อวานนี้นะเนาะ
ซึ่งเพิ่นมันมีท่ายไอ้เจ้าของไปท่ายท่ายได้ทั้งภูเขาผู้เพิ่น
เอามาแต่ว่าเป็นเถอะแบบที่เราจะต้องงอยบอกว่าเนี่ยนะ
เออ
ที่เห็นอยู่ในไลฟ์สด
อัดสาม
ครับสามเขาเพิ่นจะเบิ่งว่าเพิ่นไปแนวเลยเพิ่นพันมีเฮือเขาเบิ่ง เพิ่นไทยอ่ะ
เออค่ะ
ดีนะสารกลับมา
ระบาดอย่างนี้เลยกัน
เอากลับด้วยกันแล้วนะครับผมคุณ
ระบาดที่ว่าใจ เจ๊อ่างเงินบ่ธรรมดาขึ้นได้
ซีฟ้านะครับผมนะ
บ่เปขึ้นได้
สวัสดีค่ะ
เจ๊อ่างนะ
เจอาบ่าวโจ้มาแล้วขอขี่ขอเกาะท้ายด้วยเด้อบ่าวโจ้เด้อ
บ่แปรด้วยนะ
อืมบอก
เจ๊จะไรเจ๊เจ๊
<laughs> อืม
บ่ใส่เบาะตรงให้เฮียเป็นเบาะแล้วใส่เบาะแปร
เบาะแต่งเลยโอ้
แต่งเสื้อดำด้วย
แน่นอนเบาะแต่ง
เลือดแข็งเลือดแข็ง
อืม
โอ้โหต้นไม้เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ป่าสมบูรณ์ดีนะพี่หลง
ใช่
อุ้ยดูป่าดูป่า เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยดูป่านี่
สวัสดีครับพี่พิลลี่สวัสดีครับ
พี่แดงพี่ขึ้นไลฟ์สดไม่ได้ใช่ไหมมันหมุนอย่างเงี้ย
เออ เออ
เหรอ
อ่าเน็ตอ่าเน็ตไม่มี
โอ้โหเลิกเลยงั้นนะจบ
ไม่เห็นได้
เน็ตไม่มี
มันโวยแล้วมันก็ไม่เห็น
เก็บฉากกลับบ้าน
เราจะเจอกันนะครับเรากันมากันได้เลยนะครับผมมามา
อืม ถ่ายคลิปดีกว่า ไม่มี
ตกดอก
ป่ายังสมบูรณ์นะครับอยู่ที่
มีหอบ
กระท่อมไร่ปลายนาของ
ถ้ามันหนังมันไม่ได้เลย
แม่ผู้ใหญ่นะครับกับอ่าพี่ดอนพ่อแม่พี่น้องนะ
กดไลค์กดแชร์นะครับผมมานะครับพี่พิลลี่
หาตื่นตื่น
พี่ว่าตาย
ฮะ
ขอคลิปหนึ่งไปนั่งอยู่ใกล้ๆต่อเสือหน่อย
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวจะยิง เดี๋ยวจะยิง เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงมากระสุนไป
ไปกลับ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 
กลับแล้ว
กลับด้วยกัน เราไม่ได้แล้ว
อืม
พากันกลับบ้าน
อืม นี่นะครับผมอ่าตรงนี้เป็นสวนยาง
เออตรงนี้ก็ยังช่วยหน่อย
อ๋อนะครับ
สวนยางพี่ดอนนะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เรามาทางนี้ไหม
อืม
อ๋อมาทางนี้นี่ที่บอกว่าเจอต่อเจออะไรตรงนู้น
เออเดี๋ยวนะ
อืม
ดูการเดินนะ
พี่รับ ไปนั่งหน่อย
การเดินชักแบบทอดน่องเลย
เอ๊ะจะหากันคานไปไหนพี่พิมลี่บอกเอ๊ะ ใช่ครับพี่พิมลี่
อืม
ไปพี่ปะไตไปนั่งอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวแบ่งกระถินไป
อืม อืม
ดูสวนยางสวนยางพี่ดอนเหรอเนี่ย
อืม
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง
ร่มรื่นนะครับ
พี่อ๋อพี่อ๋อตอบเลยเด้อ
อุดมสมบูรณ์
นี่ดู สวยอะสวนยาง ปลูกมันสวยกันเยอะเลย
หางใหญ่เลยหางหางใหญ่เลย โอ้ยขากระโปรงอยากเอาไม่ได้ ดวงกระโปรงไม่ด้วยตัวนั้นน่ะเอาไม่ได้พี่อ๋อ เอาไม่ได้พี่ดอน
โอ้พี่ดอน
น้องกระโปะเลย
เอ็กเอากระโปรงเนี่ยเอาไม่ได้
ป่ายางนะครับป่ายางพ่อแม่พี่น้องนะป่ายาง
ไม่ด้วย
สวยเด็ด
ไม่แน่นอน ดูแล้ว
อืม
ไม่ไม่
ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ไปหาหน่อไม้นี่แป๊บเดียว เต็มกระหยังแล้วพ่อแม่พี่น้องนะไม่ธรรมดานะเต็มกระหยังนะ
เอ๊ะ
อืม
ไปไปเสียง
ปิดเสียงก่อน
เหลืองเหลือง
ปิดเสียงก่อนพ่อแม่พี่น้องปิดเสียงก่อน
ลงไปแล้ว
ลมเนี่ย
มาดูสวนยาง
เออ
มาดูกระท่อมที่
มันกระท่อมไร่ปลายดอยของพี่ดอนนะครับ
ครับ เอานะครับ
ท่อม เงาะรจนา
จะเอาที่พาลำไหวไหมหนึ่งวันนี้นะ
ธรรมชาตินะพ่อแม่พี่น้องนะธรรมชาติมากเลย คักคัก
อ๋อไม่เห็นไรเกิด
ว่าห้าโมง
เอาจบที่เพียงแค่นี้
อืม
ได้กี่คลิป
ประมาณสามคลิปนี่แหละ
เด้อ
นะ
นี่ เด้อ
เอามาถึงกระท่อมแล้วครับ นะ ชัดไหมพ่อแม่พี่น้องชัดไหมภาพชัดไหม ภาพชัดไหมพ่อแม่พี่น้องภาพชัดไหม ภาพชัดไหมเสียงชัดไหม กระท่อมปลายนา กระท่อมปลายนาของพี่ดอนนะครับ อุ้ยธรรมชาติจังเลยพ่อแม่พี่น้องนะ ฮะป้าผินนะธรรมชาตินะคุณลงวี ดัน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 นะครับผม พี่ยกนะครับผม พอดูได้บ่าวต่อยนะเออพอดูได้นะ เออนี่ขนาด ดูธรรมชาติดูธรรมชาติดูธรรมชาติ พอดูได้นะโอเคนะครับไกลมากเลยนะครับเดินทางออกมานี่ เข้าป่ามานี่ก็สองโลนะครับเลยป่าไปอีกโอ้ย ทอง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 
เมื่อขี่รถใหญ่เมื่ออยู่เฮิรนแล้วจังเฮออันเมื่อน้ำมอเตอร์ไซค์น้ำอาต่อยกับอัน
เปิดบายกำลังจะ
โตล่ะ
ไปกินข้าวเที่ยง
เมื่อเอาน้องได้พร้อม
ขอตัวก่อนนะไปเยี่ยมช่องอื่นและไปกินข้าวก่อนนะโอเคไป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 นะครับผม
เมื่อคือเดียวแล้วเมื่ออาบน้ำเนาะ
ไปเยี่ยมช่องอื่นก่อน
มาเข้าอยู่บ่มื้อน่ะ เขาเย็นหลายอยู่บ่ หึ มาเข้าไหมคะ
มันกิน มันกินลีอา ลีอาลดความอ้วนเพิ่น
เธอกินลีอาบ่
ทนายก็
อ๋อสังเกตบ่
ลดลงไป น้ำหนักอะลดมีค่อยหลายแต่ว่าหาอันเนื้อน่ะมันเอ่อพุ่งนะยุบลงไป
พุ่งบ่ มันกระชับบ่
มันกระชับ
อืม
มันน่ะแน่นกระชับพุ่งขึ้นเบิ่งเอาพุ่งยุบลงไปสองนิ้วเขิง
อืม
ยุบหลายอยู่ได้เนาะสองนิ้วเขิงหลายได้แต่น้ำหนักอะลดลงกิโลเขิงขึ้นเบิ่งเอาเนื้อมันแน่น
แม่น อืมอืม
อืม ก็ระวังแน่นอนนะ ไม่มีคลื่นเลยค่ะเว้ย
ต้องได้ได้หาแน่อยู่ได้
ฮะ
พื้นน่ะได้หาแน่อยู่ได้
อืม
ถ้าเป็นอัน นั้นนะ ทู่
ถูก
ไปอยู่เอฟหายไปไหนมาไปอยู่ที่นายสมเกียรติ
นะ
มันก็ขึ้นหลายว่ะ
โอ้มีหน้าล่ะโอ้ยขนาดนี้เขายังได้ห้าสิบโอ้ภูมิใจภูมิใจ
แม่
<laughs> มาป้าแล้วเนี่ยทนายขึ้นไหลโอ้โอเคขนาดนี้นี่
ว่าแต่เนาะทรงนี้ว่าแต่ขึ้นหลาย หลายเพิ่ง
เรากาฟาดเด้
อืม
เฮาละกาฟาดบ่
อืมอืมอืมค่อย
เออเออคือคือจังอัน
ค่อยฟาดไม่เป็นนะ
เออถ้าถ้าถ้าบ่าวดอนมีประเด็นนี่โอเค
อืม
บ่เออเราฟาดเนี่ยเด้อ เออ
<laughs>
ฟาดปุ๊บเนี่ยโอเคได้
ไม่ได้ประเด็นทรงเลยนะ
ถ้าถ้ามีฟาดนะมันไม่ค่อยมากก็หรอกถ้าถ้าฟาดนะโอเค
อืม แม่นแม่น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวได้ประเด็นนะ ฟาดในจังหน่อยหนังฟาดอยู่นี่ของห้องกากาเกือนเบ้าแต่นะอยู่เถียงหน้าเออรายการเนี่ยนั้น อย่าไปห้องอยู่กลางบ้านเด้ห้องอยู่กลางบ้านเขาจมเบอร์ได้บางเกาะแห่งแล้วเด้ เออ สี่ร้อยนะครับเออสี่ร้อยนะคุณลงวีนะสี่ร้อยสี่สิบเอาดันดันด้วยดันดันห้าร้อยด้วยสี่ร้อยสี่สิบนะ น้องขวัญ
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นไลฟ์แล้วขอดันนะขึ้นละพันตอนนั้น
บอก
ละพันไลค์มีเงินละพันคนนะ
โอ้ยยังดียังได้พื้นพันอยู่
มีพ่อลองเถอะก็เหมือนน้องเล็บลงก็ลง เออโซนมาสองคืนนี้ได้ดันขึ้นละพัน
เออน้องเรียบเราได้เสน่ห์
อืม
เออเพิ่นนี่มัน ไหวพริบหน้าตาเพิ่น คนได้เสน่ห์ ก็คือเพิ่นดันนะได้การ คุณปิ่นมนัสนะครับผมสวัสดีนะครับ น้องขวัญดีจ้าพี่หยกครับ เอามาเที่ยว กลางดงกลางป่าแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะกลางดงกลางป่านี่ โอ้ยขี่ออกมา ออกมาจากบ้านนะจะกิโลมา มามอง
มาหอดทางนะนะหกเข้ามานี่ก็สอง
ทาง
แปดกิโลอะต้อย
หกกิโลนะครับแล้วเข้าจากทางถนนดำเข้ามาอีกสองกิโลกว่าอีกโอ้ยเป็นแปดวันนี้เดินทางมาเกือบสิบกิโลนั่นนะขึ้นไปหาหน่อไม้อีก
แหม่ก็
<laughs> เอ้ยไกลนะพ่อแม่พี่น้องนะ สัตว์นกหนูปูปีกยังเหลือเยอะอยู่นะอืม
หลาย
อืม มันแต่ว่าไม่มีเวลาจะไปหาอยู่หากินหรอกกรีดยางนี่ก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอืม
อย่างก็เพิ่งเปิด
หมอ
อืมเพิ่งเปิดยังไม่ดันได้อันนั้นอยู่
อื
ยังมีไหล
ม
ฝนกระตก
อืมอืมอืม
พอดีว่านเข้าก็ต้องเฝ้าใกล้
อืมอืม นะ พี่ชายหายแล้วพี่ชายสงสัยไปติดสาวหรือเปล่า พี่ชายไปติดสาวแล้วนี่ นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ไปตาม ไปตามแอดพิลาวัน Channel ด้วยเด้อพ่อพี่น้องเด้อเขียนแบบนี้นะครับแอดพิลาวัน Channel แล้วก็ พี่พี่ดอน พี่ดอน Impossible Family อ๋อพี่ดอนน้องเดฟ
น้องเดฟแฟมิลี่เปลี่ยนชื่อเลยจ้ะ
โอ้ยหน่อยจะเป็นชื่อยะได้เปลี่ยนชื่อนี่
พี่ดอนน้องเดฟ
อ๋อพี่ดอนน้องเดฟ
แฟมิลี่ค่ะ
Family นะครับผมเวลาขึ้นไลฟ์นะครับผมมาไลฟ์ตรงที่กลางดงกลางป่าแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะมาดูด้วยมาดูด้วย มาให้กำลังใจด้วยนะพ่อแม่พี่น้องนะ อืม กลางดงกลางป่ายังมีคลื่นอยู่นะพ่อแม่พี่น้องนะมามาม่นอยู่ เออไกลๆแบบนี้ยังมีคลื่นอยู่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาดูธรรมชาติด้วย พี่สมคิดเพลินเลยนะคะเออพี่สมคิดไปไหนนะคุณณรงค์เดชสวัสดีค่ะ บ่าวต๋อยน้องเดฟอยู่ไหนครับเออน้องเดฟ
น้องเดฟอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านนะครับ
เพราะยังไม่ได้เข้าไปเอาน้องเดฟเลยค่ะ
ว่าจะไปเอาน้องเดฟอยู่นะครับผมว่าจะว่าจะ
พอดีเข้า นี่กับมือก็เข้าไปเอาน้องเดฟแล้วก็ออกมา
ขอจบคลิป บรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ